ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LA Galaxy
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโคเซียน LA EP ที่ 1111 เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ www.lagalaxy6.com นั่นเอง เว็บคาสิโนที่ให้คุณมากกว่าคำว่าเว็บการพนัน ที่มีทั้งกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกเดือน คืนค่าคอมมิชชั่นสูงถึง 0.8% ทุกยอดการแทง และยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกเพียบเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะและต้องการเป็นสมาชิกก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะพาทุกท่านไปเล่นเกมป๊อกเด้งค่ายใหม่กัน ที่มีชื่อว่า SKM and Pok 89น่าสนใจใช่ปะล่ะไปอันดับแรกเลยครับ คลิกไปเข้าไปที่เกม เห็นไหมครับว่าจะเจอคำว่า SKM and Pok 89 นี่อันนี้เลยนะครับ ในรูปอลาดินเนี่ยฮะคลิกเข้าไปเลย นี่นะครับพอกดเข้ามาแล้วนะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะ ซึ่งจะมีเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้เราจะมาเล่นเกมป๊อกเด้งกันเหมือนที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเดี๋ยวคลิกเข้าไปเลย คลิก ก่อนอื่นเลยนะ ผมขออธิบายแบบสั้นๆก่อนนะเผื่อใครที่ไม่รู้ว่าป๊อกเด้งคืออะไร ป๊อกเด้งก็คือเกมไพ่ชนิดหนึ่งนะ ที่มีความนิยมพอๆกับเกมบาคาร่าเลยนะ แต่มันจะขึ้นอยู่กับการเสี่ยงดวงมากกว่าฝีมือนั่นเอง ส่วนเรื่องผู้เล่นหรือเวลาก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่น ยิ่งผู้เล่นเยอะเกมนั้นก็จะยิ่งสนุก ส่วนสำหรับเว็บเรานั้นเล่นได้สูงสุดถึง 6 คนนะ รวมถึงเจ้ามือด้วย และอย่างจุดเด่นของเว็บเราก็คือทุกคนสามารถแย่งกันเป็นเจ้ามือได้ในแต่ละรอบ จบรอบก็เปลี่ยนเจ้ามือใหม่ หรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะให้โค้ชเซียน LA เบอร์ 2 มาเล่นแทนผมนะ เพราะผมมีนัดไปเล่นป๊อกเด้งตบเด็กข้างบ้านนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเชิญเลยดีกว่าเชิญโค้ชเซียนเบอร์ 2 มาเล่นโชว์เลยดีกว่า มา
สวัสดีครับ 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 พบกับผมโคตรเซียนเบอร์ 2 วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมป๊อกเด้งให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมคลิกเข้ามาที่เกมป๊อกเด้งแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีห้องให้เลือกอยู่ 4 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีระดับแล้วก็การเดิมพันที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มีทั้งห้องฝึกซ้อม ห้องมือใหม่ ห้องระดับกลาง และก็ห้องระดับสูงครับ ซึ่งระดับโคตรเซียนเนี่ยจะต้องเล่นห้องระดับสูงเท่านั้นนะครับ คลิกห้องอื่นไม่ได้เลยเดี๋ยวเสียระบบนะฮะเพราะงั้นเราไปกันเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่ามีที่นั่งอยู่ 6 ที่นั่ง และก็มีผู้เล่นอยู่ 6 คนนะครับ ซึ่งภายใน 6 คนนี้จะต้องมีคนใดคนหนึ่งเลือกที่จะเป็นเจ้านะครับ โดยการโหวตก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือจะมีทั้งโหวตเป็น 1 รอบ เป็น 5 รอบ แล้วก็เป็น 10 รอบครับผม แล้วก็พอหมดรอบแล้วเนี่ยก็จะต้องโหวตใหม่นะครับโหวตไปเรื่อยๆ จนกว่าที่จะมีเจ้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์แถบซ้ายบนได้นะครับ ก็คือเขาจะมีเป็นโหมดช่วยเหลือ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่โหมดช่วยเหลือเนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่นนะครับอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยแล้วก็จะมีทั้งค่าหน้าไพ่นะครับว่ามีไพ่อะไรบ้างแล้วก็มีเป็นอัตราการจ่ายอัตราการจ่ายเนี่ยก็จะจ่ายตั้งแต่1เท่าสูงสุดไปจนถึง5เท่าเลยครับเข้ามาศึกษาดูกันก่อนได้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น และนอกจากนี้นะครับทางลิงก์ซ้ายมือเนี่ยก็จะมีโหมดตั้งค่าให้เราเลือกเปิดปิดเสียงเพลงเสียงที่เราไม่ชอบนะครับสามารถกดปิดได้เลยแล้วก็ประวัติการเล่นนะครับ นี่ประวัติการเล่นก็จะสามารถดูประวัติการเล่นของวันนี้นะครับว่าเราเนี่ยเล่นกับใครไปบ้างนะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่ นี่มีทั้งประวัติการเล่นของเราแล้วก็ประวัติการเล่นของผู้อื่น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทีนี้เราไปเล่นกันดูเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือต้องโหวตเป็นเจ้าก่อนครับทีนี้ผมอยากจะลองเป็นผู้เล่นเพราะงั้นผมจะกดไม่แย่ง ผมขอลองเดิมพันน้อยๆก่อนสัก500แล้วกัน ทีนี้เราก็ต้องรอเจ้าแจกไพ่นะครับวิธีการดูไพ่ง่ายๆเลยเมื่อเขาแจกไพ่ขึ้นมา2ใบนะครับอย่างนี้ให้เราเอาไพ่ทั้ง2ใบเนี่ยมารวมกันแล้วก็ดูเลขท้ายนะครับนั่นคือแต้มของเรานั่นเองหรือสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือบวกเลขไม่เก่งก็ดูตรงด้านล่างไพ่ได้ครับจะเขียนว่าเลข4เห็นไหมฮะ เลข4เลข5เนี่ยผมจั่วไพ่ขึ้นมาแล้วอีก1ใบเป็นเลข5สีฟ้าเนี่ยครับผมก็คือจะเป็นเลขที่เขาบวกมาให้แล้วนะครับ อย่างเงี้ยคือผมได้5แต้มและเจ้าได้8แต้มทั้งนั้นเจ้าชนะแน่นอน ผมเสียไปแล้ว500หน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างอัตราการได้เสียนะครับก็คือเขาจะหักร้อยละ3บาทสำหรับคนที่ชนะแต่สำหรับผู้แพ้เนี่ยก็จ่ายเต็มกันไปเลย ทีนี้ผมจะ ไม่เป็นดีกว่าลองเป็นผู้เล่นก่อน ขอถอนทุนคืนก่อนนะครับ ซึ่งผู้เล่นกับเจ้าเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเจ้าเนี่ยจะได้เงินจากผู้เล่นนะครับส่วนผู้เล่นเนี่ยก็จะได้เงินจากเจ้านั่นเองเจ้าเนี่ยยิ่งผู้เล่นเยอะก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเจ้าได้ป๊อก9 2เด้ง ป๊อก9เนี่ยก็คือไพ่2ใบรวมกันแล้วได้9ก็จะเป็นไพ่ที่สูงที่สุดเป็นแต้มที่สูงที่สุดแล้วส่วน2เด้งเนี่ยก็คือเป็นสีเดียวกันเห็นไหมฮะเจ้าได้9หัวใจ2ใบนะครับก็คือจะเป็นสีเดียวกันก็จะได้เป็น2เด้งทีนี้ผมจะลอง แทงเพิ่มเดิมพันไปอีกเป็น 1,000 ครับ ดูที่ว่าผมจะชนะเขาได้ไหมเขาป๊อกมา2ตาแล้ว นี่ผมขอป๊อกบ้างครับผมนี่ผมได้ป๊อก9แล้วเห็นไหมฮะอ้าวเขาป๊อก9เหมือนกันเท่ากับชนกันนะครับเท่ากับว่าไม่มีใครชนะและก็ไม่มีใครแพ้นั่นเอง ผมรู้สึกว่าเจ้าห้องเนี้ยดวงแข็งมากเลยผมคงจะสู้เขาไม่ได้แน่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนห้องแล้วกัน ทีนี้การเปลี่ยนห้องนะครับก็ดูที่ขวามือด้านล่างนะฮะ ก็คือเราสามารถกดเปลี่ยนโต๊ะได้เลยก็คือสามารถกดเปลี่ยนได้5ครั้งในแต่ละรอบนะครับ พอกดมาแล้วนะฮะเราก็ จะลอง เล่นดูแล้วกันเป็นผู้เล่นดีกว่า เราจั่วไพ่สักครู่ครับ ในกรณีที่เป็นไพ่แจ็คกับแหม่มอย่างเงี้ยนะครับไพ่2ใบเนี้ยถ้าอยู่ด้วยกันแค่2ใบเนี่ยจะไม่มีแต้มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจั่วเพิ่มมาอีกใบหนึ่ง ได้เป็นแหม่มหรือว่าได้เป็น ตัวแจ็คตัวคิงหรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่มันเป็นคล้ายๆกันอย่างเงี้ยก็คือเราจะได้เป็นเซียนก็เขาเรียกว่า3เซียน3เซียนเนี่ยจะได้อัตราเดิมพันเป็น3เท่าของยอดเดิมพันของเรานะครับ และยังชนะไพ่3ใบทุกประเภทเลยครับผม ทีนี้ผมขอเปลี่ยนไปเป็นเจ้าบ้าง ผมอยากลองเป็นเจ้าดู แต่ผมลองเป็นเจ้าสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปครับผมเจ้าเนี่ยจะได้เงินเดิมพันจากผู้เล่นเท่านั้นนะครับ อย่างเงี้ยผมได้1แต้มบวกกันแล้วผมได้แค่1แต้มเพราะงั้นผมจะต้องจั่วไพ่เพิ่ม ก็ยังได้เป็น1แต้มเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมแสดงว่าดวงผมในการเป็นเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ดีแล้วนะฮะ เห็นไหมครับเขาจะหักร้อยละ3บาท หักค่าน้ำร้อยละ3บาท ผมจะลองเป็นเจ้าอีกสักเกมหนึ่งดู ดูซิว่าผมยังจะชนะอยู่ไหม เนี่ยเขาแทงมา200นะครับ นี่คือไพ่5กับ6เท่ากับผมได้1แต้มแต่ผมจะอาจจะได้ลุ้นไพ่พิเศษนะครับก็คือไพ่เรียงนั่นเองก็คือต้องเป็นเลข4หรือเลข7เท่านั้นนะครับ ผมได้เลข3มา เนี่ยคือไม่ได้เป็นไพ่เรียงนะครับแต่คือผมชนะไงผมได้4แต้มเพราะว่าแต่ละขาเนี่ยเขาได้แค่1แต้มกับ2แต้มเท่านั้นเอง เห็นไหมฮะเขาแทงมา200ขาละ200เท่ากับ400ผมโดนหักร้อยละ3บาท ก็เท่ากับว่าผมโดนหักไป12บาทเท่านั้นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นเกมป๊อกเด้งจากค่ายป๊อก89 นอกจากนี้นะครับเขายังมีเกมอื่นให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าเกมยิงปลาแล้วก็เกมสล็อตสำหรับใครนะที่ชอบเป็นสายเล่นอยู่แล้วนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับสำหรับทีมงาน LA The Game และผมโคเซียนเบอร์ 2 ก็ต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับผมครั้งหน้าถ้าเกิดว่าผมเอาเกมอะไรมาแนะนำก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ